ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องตามกันต่อครับ ครับวันนี้ก็จะมาลงเลขเด่นบน ประจำงวดวันที่ หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ สำหรับเลขเด่นบนงวดที่แล้วกันรุดเนาะครับเนาะเด่นศูนย์กับหนึ่งวิ่งหนึ่งตัวเดียวปรากฏว่าเลขลงไปข้างล่างครับ เลขลงไปข้างล่าง เลขข้างล่างขึ้นมาข้างบน รุดเลยครับ นี่ครับ เด่นบนงวดที่แล้วครับ เด่นเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสองวิ่ง เด่นศูนย์กับหนึ่งวิ่งหนึ่งตัวเดียวครับวิ่งหนึ่งตัวเดียว สุดเด่นสุดเน้นสุดฟันธงก็มีหนึ่งสองหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดปรากฏว่าเลขไปออกข้างบนสามหกเลขหนึ่งลงมาข้างล่างครับ ข้างล่างออกสองหนึ่งก็หลุดไปเนาะครับเนาะ หลุดไปงวดนี้ก็มาตามกันต่อครับ เด่นบน ศูนย์หนึ่ง สอง สาม ห้าครับ เด่น ศูนย์หนึ่งสองสามห้าครับ เด่นสองตัวมาตัว เด่นสองกับห้าครับ เด่นสองกับห้า วิ่งห้าครับ วิ่งห้าตัวเดียว คือบริษัทมันเออ วิ่งห้าตัวเดียวครับ เลขหาตัวนี้มา สองตัวได้ครับนี่ มาได้หนึ่งถึงสองตัวครับ ศูนย์หนึ่งสองสามห้าถามากกับมาสองตัวครับถามมากกับมาเนาะครับเนาะ เลขจับคู่ครับเลขจับคู่ก็มี สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสาม สองศูนย์สองหนึ่งสองสาม สองหก สองเก้า ศูนย์ห้า ศูนย์ห้าสองห้า หกห้า สี่ห้า แปดห้าครับ สองสี่หกแปดสิบสิบคู่ครับ สิบคู่ตรง สิบคู่ตรง เด่นสี่คู่ครับ ชุดเด่น ชุดเด่นสี่คู่เด้อครับ เด่นสี่คู่ ศูนย์สอง ศูนย์ห้า สองหนึ่ง ห้าหนึ่งครับ ครับเด่นสี่คู่ครับศูนย์สองศูนย์ห้าสองหนึ่ง ห้าหนึ่งครับ ฟันธง ศูนย์ห้า ห้าหนึ่ง ครับ รอบสุดสรุปช่วงสุดท้ายอีกรอบหนึ่งเนาะครับเนาะ จับ ฟันคู่เดียว เด่นเลขสามตัวสองคู่ เอาสรุปสามคู่ ครับสำหรับเลขเด่นบนประจำกับวันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ เด่นหาตัวมาหนึ่งถึงสองตัวเด่นศูนย์หนึ่งสองสามห้าครับเด่นสองตัวมาหนึ่งตัวเด่นสองกับห้าวิ่งหาตัวเดียวครับเลขจับคู่ก็มีสองศูนย์สองหนึ่งสองสามสองหกสองเก้าครับ ศูนย์ห้าสองห้าหกห้าสี่ห้าแปดห้าครับเด่นศูนย์สองศูนย์ห้าสองหนึ่งห้าหนึ่งครับชุดเด่นชุดเน้นชุดฟันธงมีศูนย์ห้ากับห้าหนึ่งครับศูนย์ห้ากับห้าหนึ่ง ครับสำหรับเลขก็เป็นเพียงแค่แนวทางเด้อครับขอให้พ่อแม่พี่น้องที่ทุกคนจงพิจารณาญาณในการรับชมก่อนตัดสินใจนำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ขอให้พิจารณาดีๆเนาะครับเนาะ เลขก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับ บ่แนะนำให้เล่นการพนันหรือว่าสิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นครับ ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะกดไลค์กดแชร์ให้ช่องสิน พารวยนำเด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายขออวยชัยให้พรขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนจงโชคดีจงโชคดีเด้อครับ สวัสดีครับ